พอดีจะปรับคันนาใหม่นะครับเอาคันนาออกนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อาจจะมากับคลิปเสียงดังนิดนึงครับ เดี๋ยวจะปรับคันคันนาตรงนี้นะ วันนี้อยู่กับ เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นคันคันนา คันไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนู้นครับ พอดีว่า อ่ามันเป็นรถตัดครับ นะฮะ ตัดมาก็มาชนคันนาตรงนี้นะครับแล้วก็ชนตรงนี้ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นกอกล้วย ที่ดันเมื่อกี้นะครับดันแบบ <laughs> ดันไปถ่ายไปนะครับ นี่ฮะต้นมะรุมเมื่อคืนเอาออกไปนะครับ เอาไปกองไว้ทางโน้นบ้างนะครับ แต่ต้องตัดอ้อยตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะจะทำเป็นคันนานะครับ ทำเสียงรถนี่เบาๆนะ แต่พอมายกเองนี่ หนักเหมือนกันนะครับ ต้องตัดอ้อยตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะเราจะทำคันนา ตรงนี้นะครับ คือที่ทำคันนาไม่ใช่ว่า จะทำนานะครับจะทำเป็นอ้อยแต่ทำเป็นทางเดินครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นทางเดินให้มัน ไปตรงรถไถทางนู้นนะครับ ต้องตัดอ้อยตรงนี้ออกนะครับ แนวครับแนวจะชนป่าอ้อยพอดี อันนี้ดันเมื่อคืนครับ ตอนตอนกลางคืน อ่ายังมัน อย่างว่าครับทำกลางคืนนี่มันก็ระดับไม่ได้นะครับ นี่ก็จะทำเป็นคันคันดินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะดันให้ตรงอยู่นะครับอันนี้คือต้นไม้ที่ดันออกเมื่อวานนะครับ มันก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับ นะฮะ คันนี้ก็จะทำให้ตรง ตรงกอไผ่นะฮะ กอไผ่นี้ก็จะเอาออกนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิป เขาเรียกอะไรดันกอไผ่ออกให้ดูนะครับ จริงๆแนวมันต้องยืนตรงนี้นะครับ นะฮะจริงๆแนวตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะฮะต้องดันมาอีกครับตรงมานี้เลยนะครับ นี่ดันกลางคืนครับ ต้องทำคันเดินเพราะว่าข้างล่างเรามีนานะครับ ตรงนี้กันกันรถตัดนะครับ คือถ้าเขาตัดไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับแต่กันเข้าไว้นะครับ แต่ไม่อยากทำคันสูงนะครับเพราะว่าถ้าทำคันสูงแล้วมัน ตัดยากแต่ถ้าไม่สูงเดี๋ยวก็เดินไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับแล้วก็ ต้องต้องทำทางเดิน กำลังคิดอยู่ว่าจะทำตรงนี้ไหมนะ ทำไปตรงนี้ดีกว่าผมว่านะ ตรงนี้ปล่อยให้โล่งไปเลยนะครับทำเดิน ตรงๆไม่ต้องอ้อมนะ กำลังคิดอยู่นะครับ แต่ถ้าทำตรงนี้ก็ได้ปลูกใหม่ครับเพราะว่าแนวแถวอ้อยมันไปด้านนี้นะครับ พอพอแปลงนี้นะครับแยกแปลงแปลงนี้มันตรงด้านนี้ แปลงนี้ตรงด้านนี้นะครับเนี่ยตรงด้านนี้ คือไม่มีคนถ่ายให้ครับ พอดีขาตั้งกล้องก็ลืมเอามานะครับ ก็เลย เดินถ่ายได้แค่นี้แหละครับจริงก็อยากทำงานให้ดูครับกับ mu ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ใช้งานดีครับ เสียงดังแปลกๆเหมือนจะพังอ่ะแต่ว่าก็ใช้งานดีฮะเนี่ยดันเรียบดี นะอันเป็นคันอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ไถไว้เตรียมปลูกพรุ่งนี้ครับเอ้ยวันนี้ฮะวันนี้ เตรียมปลูกวันนี้ แต่ไม่รู้จะปลูกได้ไหมเพราะดินเหนียวมากเลย นะครับ หน้าดินเปียกๆนะครับ จริงๆต้องไถถึงตรงนี้นะฮะเนี่ย แนวเดิมตรงนี้ไม่มีอ้อยเลยเพราะผมไถทิ้งไปแล้วนะฮะ โอเคครับผม กำลังมาดูแนวอยู่ว่า จะเอาแนวไหน ถ้าแนวระดับไปนี้ก็ มากองตรงนี้ดินเยอะเลยเนี่ย มองตอนกลางคืนนึกว่านิดเดียว เพราะมันย้ายจากฝั่งนู้นมานะครับ ดินที่เขาดันจากพื้นน่ะเอาไปไว้คันนาเนี่ยมันเป็นดินที่ดีๆทั้งนั้นเป็นหน้าดินนะฮะเนี่ยฮะ ดูสีของดินได้นะครับเป็นหน้าดิน เสร็จแล้ว ก็เหลือแต่หินกรวดครับที่อยู่ตรง <laughs> อยู่ตรงนี้ ก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยงามครับดินดีๆหน้าดินดีๆมันไปอยู่ข้างบนหมดนะครับที่ดันนานะครับ เดี๋ยวเราก็จะปรับให้เสมอนะครับ ปรับให้เสมอแล้วก็ไถ ไถแล้วปลูกตามแนวเดิม ให้มันล่องยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ วิเคราะห์งานกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับกับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ก็ แรงครับ <laughs> ใช้งานได้จริง นะครับทำงานนี่ ผมว่ามันแรง แรงใช้ได้ครับแรงใช้ได้ นะครับทำอะไรก็ทำได้อยู่นะครับ ป่ายังไงก็ที่มันพอทำได้มันก็ทำได้เหมือนเขาเลย โอเคครับผม เนี่ยนะหลายคนถามนะครับว่า ตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เนี่ยใส่ผานเจ็ดสิบได้ไหม คือผมไม่รู้ว่าผานเจ็ดสิบไหมนะฮะแต่ตัวนี้เป็น สองหกสาม เจ นะครับก็คือ ผานใบยี่สิบหกนะครับ ผานใบยี่สิบหก จริงๆผานใบยี่สิบหกก็อยู่ในตัวเจ็ดสิบนะครับ ให้ตรงรุ่นจริงๆตัวนี้มันก็แค่ ผานใบยี่สิบสี่ผานสามนะครับ แต่มันลากได้ครับไถดี ตัวนี้ใช้โลสามเนี่ยสบายเลยครับ ใช้งานชิวๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ